เอาล่ะนะครับ วันนี้ก็มาพบกับผมอีกเช่นเคยนะครับ ลูกอิสานบ้าการ์ตูนนะครับ วันนี้เราก็ยังมาอยู่ในการ์ตูนที่มีชื่อเรื่องว่า กำเนิดมหาเทพทำลายล้างจินหวู่นะครับ วันนี้เรามาถึงตอนที่ 41 กันแล้วนะครับทุกคน ก่อนที่ทุกคนจะเข้าไปรับชมคลิปพร้อมกัน ก็อย่าลืมกดไลค์กดแชร์กดติดตาม เพื่อเป็นกำลังใจให้กับลูกอิสานกันด้วยนะครับ ก่อนอื่นเลยผมก็ต้องขอขอบคุณเพจเคล็ดวิชาทำลายล้างนะครับ ที่อนุญาตให้ผมเอามังงะที่ทางเพจพี่เขาแปลนะครับ มาทำช่อง YouTube ให้ทุกคนได้รับชมรับฟังกันนะครับ ทุกคนก็อย่าลืมเข้าไปกดติดตามเพจพี่เขาไว้ด้วยนะครับ ถ้าทุกคนพร้อมแล้ว เราก็รับชมคลิปไปพร้อมๆกันเลย ทำไมมันถึงยังหนีได้ไวขนาดนั้น ข้าจะฆ่าแกซะตอนนี้ ฝันไปเถอะ ไอ้โจรกระจอก หากฟืนฟ้ายังเป็นสีฟ้า เมฆไม้ยังเป็นสีเขียว วันหลังค่อยพบกันใหม่ เย่ชิงเฉิน ไอ้เดรัจฉานเนี่ย ไอ้เดรัจฉาน ฮ่าฮ่า ลมปานสับสน เส้นปานส่วนใหญ่เสียหาย อีกแค่เพียงไม่นานอาจจะเลือดไหลหมดตัวได้ บ้าจริงเชียว ไม่มีเวลาพักแล้ว ต้องรีบฟื้นฟูลมปาน ต่อให้พ้นเงื้อมือ โจรเฒ่านั่นมาได้ ก็ยังประมาทไม่ได้ ถึงยังไงที่นี่ก็เป็นแหล่งของอสูร แม้จะไม่อันตรายเท่าตาแก่นั่น แต่ก็ไม่ต่างจากหนีเสือปะจระเข้ ถ้าไม่รีบฟื้นฟู พละกำลัง ก็จะกลายเป็นของว่างของอสูรไปซะแทน สองชั่วยามต่อมา ฮ่าโชคดีที่จัดการทันเวลา หลอดพ้นช่วงวิกฤตมาได้ รอแผลหายดีอีกนิดค่อยคิดแผนแล้วกัน หือไอ้แก่นั่นเหรอ เป็นไปได้ยังไง มันตามมาเหรอ บ้าไปแล้ว อยากตายหรือไง แต่มันจะเป็นหรืออยู่ก็ไม่เกี่ยวกับเราหนีก่อนแล้วกัน บ้าเอ้ย ไม่ไหว ตามมาทันแล้ว อะ นั่นมันอะไร ทางออกที่สวรรค์มอบให้ หรือว่า ทางตาย ทำไงดี ควรโดดไหม มองจากตรงนี้ก็ดูไม่ลึกเท่าไหร่ น่าจะไม่ลึกเท่าไหร่มั้ง ฮึ จะกระโดดหน้าผาเหรอ ยังไงวันนี้ข้าก็ต้องได้ฆ่าแก ตาแก่ แกควรภาวนาให้ข้าตายอย่าให้ข้ารอด เพราะถ้าข้ารอดไปได้ มันจะถึงข่าวสิ้นสุดของเป่ยหยาง แม้แต่หมูแต่ไก่ข้าก็ไม่เว้น จะเอามาทำอาหารให้หมด คอยดูเถอะไอ้แก่น่ารำคาญ ฮึ ข้าบอกเมื่อไหร่ว่าจะยอมให้แกลงไป ชีวิตของแก ข้าจะต้องเป็นคนดับมันเองแกไม่มีทางรอด ไอ้ตัวน่ารำคาญเอ้ย อย่ามาดูถูกกันนะเว้ย ก็แค่แขนข้างเดียวข้ายกให้เป็นที่ระลึก ไม้นี้อีกแล้วบ้านพ่อแกผลิตแขนสำรองหรือไง ถึงจะเป็นแบบนี้ข้าก็ไม่ปล่อยให้แกหนีแกต้องตาย นี่คงเป็นสิ่งที่สวรรค์ต้องการสินะ ตอนที่ 42 ถึงจะเป็นแบบนี้ข้าก็ไม่ปล่อยให้แก หนีแกต้องตาย นี่ คงจะเป็นสิ่งที่สวรรค์ต้องการสินะ ไอ้ขยะขั้นจุนเจ๋อใจกล้านักนะ ที่นี่ใช่ที่ที่แก ควรมางั้นเหรอ เอ๊ะดวงจิตนี้ หัวหน้าอสูรมาอยู่ที่นี่ด้วยเหรอเวนเอ้ยเวนจริงๆดูเหมือนโชคชะตา จะไม่ได้เข้าข้างแกนะไอ้แก เดี๋ยวจะหาว่าข้าไม่ให้โอกาส จะนับ1 ถึง 3เท่านั้น จะไปหรือจะตาย1 2ไม่ไหวหัวหน้าอสูรเป็นจุนเจอขั้น8เราสู้ไม่ได้ แต่ถึงจะไม่ได้ฆ่ามันด้วยน้ำมือของตัวเอง ความสูงของหน้าผาระดับนี้ข้าไม่เชื่อหรอกว่ามันจะรอด ฮึ ยังดีที่คิดได้ แล้วอีกคนล่ะตายแล้วมั้ง เหมือนจะตกลงไปแล้ว ช่างเถอะ ข้างล่างนั่นก็ไม่ใช่ที่ที่ตบะ อย่างเขาจะมีชีวิตอยู่ต่อไปได้ อีกอย่างเขาเองก็ไม่ใช่ขั้นจุนเจ๋อ ไม่ได้อยู่ในความดูแลของเรา ไอ้แก่นั่นไปแล้วต่อจากนี้ต้องคิดว่าจะรอดไปได้ยังไง ตอนนี้ต้องใช้ตันเทียนจักรวาลสร้างแขนขึ้นมาใหม่ก่อน ฮ่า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  ฮ่าฮ่า ใช้พลังเกือบหมดอีกแล้วบ้าเอ้ย แต่จะว่าไปทำไมถึงได้รู้สึกหนาวขึ้นเรื่อยๆ ประหลาดจริงๆ ถึงเราจะบาดเจ็บหนักแต่ร่างกายอย่างบริสุทธิ์ของจุนอู ไม่มีทางเปลี่ยนความหนาวเย็นจะทำอะไรร่างกายเราได้ ถ้าทายไม่ผิดข้างล่างนั่นต้องมีสมบัติมีของดีซ่อนอยู่ ไม่ไหว สติเริ่มเลือนแล้วหนาวจัง <coughs> หนาวมากไม่ได้นะหลับไม่ได้ถ้าหลับก็จะไม่ฟื้นอีกเรายังตายไม่ได้ <coughs> ไม่ไหว เหมือนกระดูกจะแตกเป็นเสี่ยงๆร่างกายก็ใกล้จะแข็งแล้ว เฮ้อ ไม่ไหวแล้ว เหมือนหัวใจจะหยุดเต้น นี่มัน หิมะ มิน่าถึงได้หนาวนักแต่ฤดูนี้หิมะมาจากไหนอีกอย่างหิมะธรรมดาก็ไม่สามารถทำให้เราหนาวได้ขนาดนี้ ที่นี่มันที่ไหน ขาวโพลนไปหมดทั้งผืนแทนที่จะบอกว่ามีหิมะ บอกว่ามีแต่สีขาวน่าจะดีกว่าเพราะมันไม่มีอย่างอื่นเลย ที่นี่ต้องมีของวิเศษซ่อนอยู่แน่บ้าเอ้ย ลมเริ่มมาอีกแล้วจะอยู่รอความตายที่นี่ไม่ได้ต้องหาที่พักรักษาบาดแผลหิมะบ้าเนี่ยหนาวกว่าหิมะทั่วไปไม่รู้กี่เท่า เท้าชาไปหมดแล้วจะเดินยังเดินไม่ได้ ทั้งเวียนหัวทั้งแสบตา ทั้งพื้นดินนี้นอกจากหิมะแล้วก็ไม่เห็นอะไรเลย นอกจากแสงอาทิตย์กระทบกับหิมะสะท้อนเข้าตาอยู่ที่นี่นานๆต้องเป็นบ้าแน่ ยังไงก็ได้เพราะถึงยังไงเราก็รอดแล้ว ตอนที่ 43 ในโลกลึกลับที่เต็มไปด้วยหิมะนี้ไม่มีกลางวันกลางคืน หิมะตกหนักและหนาว เหน็บ ขึ้นเรื่อยๆ มองไปทางไหนก็เห็นแต่สีขาวโพลนของหิมะ ใจกลางหิมะที่ทับถม ถูกคนขุดไว้เป็นถ้ำลึกๆ ลับ ชั้นที่6ชั้นที่7 ชั้นที่8สำเร็จแล้ว เฮ้อ ถึงมันจะยังไม่พอ แต่ก็ถึงขีดจำกัดของตนตอนนี้แล้ว หลงหลิงขั้น8เอาแบบนี้ไปก่อน ออกไปจากที่นี่ได้แล้วค่อยว่ากันบาดแผลก็ดีขึ้นแล้วบ้าง ห่างออกไปไม่ไกล ชั้นล่างของภูเขาน้ำแข็งสูง ทั้งห้า ล่างกำลังสังเกตที่ตีนเขา เพื่อหาดูว่ามีใครปรากฏตัวขึ้นมาหรือไม่ นี่ดูนั่นเร็วๆทางโน้นมีเงาเหมือนจะเป็นคนนะ ศิษย์น้องพวกเรารีบไปกันดีกว่าเราไม่รู้ว่าเขาเป็นคนเลวหรือเปล่า อีกอย่างเดี๋ยวดินแดนลับก็จะเปิดแล้ว ถ้าพวกเราไม่รีบไป สำนักอื่นต้องไปถึงก่อนเราหน้า ให้ข้าดูหน่อย เอาสิ เจ้ามีสายตาพิเศษมองเห็นได้ชัดในระยะ1,000 เมตรนี่ เอ๊ะ ดูแล้วก็ไม่เหมือนคนชั่วแต่ว่าตบะของเขา มันค่อนข้าง เจ้ายุนเฉินมีอะไรก็พูดมาอมพระนำอยู่ได้ คนเขารอฟังอยู่ ค่อนข้างอะไรพูดมาสิ เขาเหมือนจะอายุ19แล้วแต่มีตบะเป็นลงหลิงขั้น8เท่านั้น แต่ถึงอย่างนั้นก็เถอะดูเหมือนว่าความหนาวเย็นของที่นี่ จะไม่เป็นอุปสรรคสำหรับเขาเท่าไหร่ หอ อะไรขั้น8นะ หลงหลิงถามจริง เข้าไปดูกันหน่อยสิเรามาที่นี่กันตั้งหลายวันแล้วยังไม่เจอผู้รอดชีวิตเลยเบื่อจะตายชัก เจ้าคนหลงหลิงขั้น8อยู่ในโลกหิมะ แล้วยังมีชีวิตรอดได้เขาน่าสนใจออก ศิษย์น้องอย่าเอาแต่เล่นสิเรามีเรื่องต้องทำนะ ก็แค่ขั้นหลงหลิงจะมีอะไรน่าสนใจกัน เฮ้อ ก็ข้าชอบใครจะทำไม ข้าจะเอาเขามาเป็นเพื่อนแล้วก็จะพาเขาไปดินแดนลับด้วยมีปัญหาไหม คนเก่งก็ต้องใจกว้างหน่อยสิ มีแต่พวกอ่อนแอเท่านั้นแหละที่ใจคอคับแคบ ชิข้าจะต้องกลัวอะไร เจ้ายุนฉิงไปด้วยกัน ครับ เจ้า ตอนที่ 44 ศิษย์พี่ แล้วพวกเราจะทำยังไงล่ะ จะทำยังไงได้อีก รีบตามไปคุ้มกันศิษย์น้องเล็ก ถ้าศิษย์น้องเล็กเป็นอะไรไปแม้แต่นิดเดียว จะไม่มีใครได้กลับสำนักทั้งนั้น ข้า นี่พี่ชาย หืม เจ้ามาที่โลกนี้คนเดียวหรอ อ๋อ ใช่ ข้าชื่อเหยียน จิงหรู พี่ชายชื่ออะไร อ๋อ ข้าเย่ชิงเฉิน นี่แก ท่าทีแบบนี้มันอะไรกันศิษย์น้องเล็กของข้าอุตส่าห์ใจดีมาถามไถ่แกกลับไม่รับน้ำใจ ถ้าเป็นข้าคงฆ่าแกให้จบๆไปแล้วไม่มาเปลืองน้ำลายอยู่แบบนี้หรอกมันวุ่นวาย โอ้สุนัขของแม่นางเห่าใหญ่แล้ว ท่าทางคงห่วงเจ้าของมาก แต่แบบนี้ต้องรามเชือกไว้ดีๆแล้วก็สั่งสอนสักหน่อยไม่อย่างนั้นเก็บไว้ข้างกายก็จะทำให้แม่นางเสียความสง่างามไปเปล่าๆสามหาวนี่แกหยอกย้อนข้าเหรอ เชื่อไหมว่าข้าเรียกคนมาฆ่าแกได้ทุกเวลา ถึงคิดจะหนีก็หนีไม่พ้น ถ้าอย่างนั้นจะยังรออะไรอยู่ล่ะมาน้อย พอสักที เจียงเฟิงข้าบอกแล้วไง ว่าจะให้เขาเป็นเพื่อน ถ้าท่านจะมาไร้มารยาทกับเขาก็กลับไปซะ โอ้โอ้โอ้ โดนเจ้านายดุแล้ว ฮึ แม่นางที่นี่ที่ไหนเหรอ ข้าหลงเข้ามาในนี้ได้2 วันเห็นแต่สีขาวโพลนสุดลูกหูลูกตา ฮึฮึ ถามถูกคนแล้วพี่ชายอยากรู้ใช่ไหม นี่มันเป็นสถานที่ประหลาดอะไรกันน่า ถ้าอยากรู้แล้วก็เชื่อใจข้าละกัน ข้าจะพาเจ้าไปเที่ยวที่สนุกสนุก สิ่งที่เจ้าอยากรู้อยู่ที่นั่น ได้ถ้าแม่นางไม่รังเกียจข้าขอติดตามร่วมเดินทางไปกับแม่นางด้วย ต้องเอาไปจริงๆสินะ หลังจากนั้นทั้ง6คนก็มุ่งหน้าไปยังดินแดนลับด้วยกัน พวกเจ้าเป็นคน จาก หง หวัง อารยธรรมโบราณก่อนประวัติศาสตร์นี่เองสุดยอดไปเลย ไม่หรอก ก็งั้นแหละ สี่อารยธรรมโบราณในพื้นที่ศักดิ์สิทธิ์ จิ๋วโหย หงหวังก็เป็นหนึ่งในนั้นใช่ไหม เอ๋ มีการแบ่งแบบ นี้ด้วยหรอ เมื่อกี้ ข้าเล่าว่า อย่างนั้นเหรอ ศิษย์พี่ศิษย์น้องเปิดเผยเรื่องราวของพวกเราให้กับคนนอก ละเอียดสักขนาดนี้จะไม่เป็นไรเหรอ เฮ้อ มาถามข้าจะมีประโยชน์อะไร ข้า ออกตัวตั้งแต่แรกว่าไม่เอามันแต่พวกเจ้า แม้แต่ถอนหายใจสักเฮือกก็ไม่กล้า จะมาบ่นอะไรตอนนี้ ฮ่าฮ่าท่านก็รู้นิสัยของศิษย์น้องเล็ก ถ้าท่านไม่ปฏิเสธความเห็นของนางตั้งแต่แรกนางก็ไม่ทำแบบนี้หรอก ช่วยไม่ได้ สำหรับข้าดูจากตบะชั้นต่ำของมันแล้ว ก็คงสร้างเรื่องอะไรไม่ได้หรอก หงฮั่ง แบ่งออกเป็นสามสำนัก สำนัก เหรยยุนเฉินสำนัก เพียวเหมียวเฉินแล้วก็สำนักเฟิงเสียวเฉินของพวกเรา อ้ายวุ่นวายจังอย่าถามเลย ข้างงไปหมดแล้ว ฮ่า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 ได้ได้ได้ไม่ถามก็ไม่ถาม เป็นเรื่องใหญ่แล้วปัญหากับจักรพรรดิเปยหยางยังไม่ทันจบต้องมาวุ่นวายกับคน พวกจากอารยธรรมโบราณอีก อารยธรรมโบราณหงฮั่ง ใน จิ๋วโหย กำลังวนเวียนอยู่กับของวิเศษในดินแดนลับทั้งสามสำนัก ก็ไม่พ้นต้องมีการฟาดฟัน พวก เหยียนจิงรู อยู่ในสำนัก เฟิ่งเสียว ที่มีอำนาจน้อยที่สุดแถมยังเป็นศิษย์ที่อยู่นอกสำนัก เราควรจะช่วยนางไหม ถึงแล้วที่นี่มีความเป็นไปได้สูงมากที่จะเป็นดินแดนลับอายุนับแสนปี เพียงแต่เวลาเดินไป ไม่ไหลย้อนกลับทุกสิ่งทุกอย่างคงไม่เป็นเหมือนเดิมแล้ว แม่นาง เหยียนลู และแล้วก็จบแล้วนะครับทุกคน ถ้าผมอ่านผิดหรือว่าอ่านถูกหรือว่าอ่านติดติดขัดขัดนะครับ ผมก็ต้องขอโทษขออภัยไว้ด้วยณขณะนี้นะครับเพราะว่า มันเป็นชื่อของภาษาจีนมันอ่านยาก ยากโคตรของโคตรยากเลยนะครับ ถ้าผมอ่านผิดผมก็ต้องขอโทษด้วยนะครับ ผมก็พยายามอ่านเต็มที่แล้วนะครับ ทุกคนหวังว่าทุกคนจะไม่ว่าอะไรกันนะครับ ส่วนคลิปนี้นะครับลูกอิสานบ้าการ์ตูนนะครับ ก็ต้องขอตัวลาไปแต่เพียงเท่านี้นะครับ อย่าลืมกดติดตามกันด้วยนะ ติ๊ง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 สวัสดีครับ